เวลาเรานั่งนะคะ ร่างกายเราอ่ะ จะเบาสบายผ่อนคลาย แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะให้เบาไปอีก ก็เนี่ยค่ะด้วยการแตะเบาๆ ค่อยๆใช้ใจอะค่ะเหมือนที่ครูดาทำให้ดูเมื่อกี้ คือเราก็ผ่อนเหมือนถ้าถ้าในการเล่นโยคะเราก็จะผ่อนลมหายใจ แต่ในสมาธินั้นเมื่อเรานิ่งหยุดเราเราจะไม่ไปหยุดอยู่กับอะไรเลย ไม่มีลมหายใจไม่มีอะไรเลย นะคะ เราแค่ใช้ใจอะค่ะแตะเบาๆรู้สึกถึงว่าเราผ่อนคลายอีก ครูดาพูดคำว่ารู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยสำคัญคือความรู้สึก รู้สึกแล้วใจมาอยู่กับตัวแล้วไงคะเราก็จะเห็นความรู้สึกของเรา แล้วก็แตะลงไปเบาๆอีก ที่ผ่านมาครูดานำทุกท่านให้เห็นร่างกายของตัวเองผ่อนคลายแม้แต่เห็นความคิด นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกมันเหมือนความคิดมันค้างอยู่อะเราปล่อยให้มันหลุดออกไปเลย แล้วเราก็เห็นกลับมา เห็นตัวเราเห็นความรู้สึกผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่ รู้สึกผ่อนคลายก็แค่ปล่อยให้เห็น นะคะหมายถึงว่าให้รู้สึกอะค่ะร่างกายผ่อนคลาย แต่ท่านใดที่เริ่มเห็นนี่คือสองแล้วนะคะคือเห็น เพราะเมื่อเห็นร่างกายแล้วเราลองปล่อยเห็น ก็คือสักแต่ได้ว่าเห็น นะคะถ้าไปยึดไปถือไปติดอยู่เมื่อไหร่ เรา จะไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ครูดาเพิ่มเติมเข้าไปอีก จากที่เราเห็นร่างกายของเราเราเห็น แต่เราไม่ไปเล่นกับเขาก็คือไม่จ้องไม่ดู เห็นก็สักแต่ว่าเห็น เพราะฉะนั้น เราก็คือ ปล่อยให้เบาเหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆแย้มบานนะคะให้เขาหลุดออกไปเลย อย่าไปยึดอยู่กับร่างกายแต่พอเมื่อเราหลุดไปแล้วในโลกกว้างๆเราค่อยมองกลับมาด้วยใจเพราะฉะนั้นจักรวาลเนี้ยทำไมพระพุทธเจ้าถึงเห็นทีเดียวหมดเนาะ เพราะจริงๆเขาอยู่ในตัวเราในกลางกายเราแต่นั้นคือ ต้องฝึกอะค่ะเพราะฉะนั้นวิธีก็เหมือนว่าเรามองเราลองดูนะคะเหมือนวันนั้นที่ครูดาพาไปไปนั่งริมทะเลเราเห็นเรือ แล้วตอนที่เราเห็นเรือน่ะ เราไม่ได้คิดว่านั่นคือเรือเราก็แค่เห็นแต่ในขณะเดียวกันน่ะ เรายังเห็นสิ่งต่างๆเยอะมากมายเลย เรามองไปในโลกกว้างๆในท้องฟ้ากว้างมากเลย จะมีความฟุ้งเข้ามาเหมือนก้อนเมฆอะค่ะก็เปรียบเสมือนความฟุ้ง เราก็ไม่สนใจความฟุ้งเหล่านั้นเราปล่อยเขา เห็นก็สักแต่ถ้าว่าเห็นอารมณ์เนี้ยค่ะ แล้ว สิ่งเดียวที่เราคอยเขาต้องทำคือต้องมีความมีสติ ฟุ้งเราก็ไม่ยุ่งกับเขา เราก็แค่ใช้ใจแตะแล้วก็มองผ่านนะคะ มีสติแล้วก็มีความสบาย คอยสังเกตอย่างสม่ำเสมอ ว่าร่างกายเราเนี่ยต้องมีสบายอยู่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปจ้องอยู่ที่เดียวนะคะ มองเข้าไปที่ศูนย์กลางกาย หรือที่จักระหัวใจก็ได้ เพราะทุกตอนนี้ครูดายังไม่ได้อยากจะนำไปที่กลางกายเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านใดทำได้ทำ ก็คือให้รู้สึกนะคะนะคะ เราเห็นแล้วเนี่ย ไอเราเราไอสบายแล้วนะคะ เราก็ให้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยผ่อนคลายเข้ามาในจักระต่างๆ เราปล่อยให้เบาสบายออกไปอีก และถ้าท่านใดทำได้ ก็นะคะ ให้เห็นดวงแก้วอะค่ะ เนาะ ให้เห็นดวงแก้ว หรือองค์พระที่เราเคารพบูชา หรือเนี่ยค่ะ ให้ทำความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะคะ อันนี้คือครูดาพูดถึงความรู้สึกอยู่ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเราอยู่ในเจดีย์ เรารู้สึกนะคะ ตัวเราโล่งโปร่งสบาย หรือในกลางพระพุทธเจ้านะคะ ก็แล้วแต่ หรือกลางท้องฟ้าใหญ่ที่แบบคือจักรวาล แล้วแต่ให้รู้สึกให้ตัวเองปลดปล่อย แล้วกลับมานะคะ มองเห็นตัวเอง เข้าใจนะคะ รู้สึกเห็น ต้องกลับบ้าน ต้องพาใจกลับบ้าน จากที่เราอยู่ในกว้างๆ ที่เราอยู่ในกลางหลวงปู่ เฮ้ย เราจะรู้สึกนะคะ กลางพระพุทธเจ้า กลางองค์เทพที่เรารักเคารพไม่เป็นไร แต่เหมือนที่ครูดาบอก ถ้าอยากควอนตัมจัมป์ก็กลางเจดีย์ เชื่อไม่เชื่อท่านใดก็ลองดูเถิดนะคะ เพราะนั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่ครูดาได้นะคะ ทีนี้พอเรารู้สึกแล้ว เราแค่รู้สึกเราไม่ไปยุ่งกับเขา เราก็ปล่อยสบายๆ แล้วเราก็เห็นท่านใดที่รู้สึกว่า อืม แสงที่หัวใจ จักระหัวใจก็ปล่อยไปนะคะ แต่อย่าไปจ้องเขานะคะ แค่ปล่อยไป ถ้าท่านใดที่เห็นแสงหรือดวงแก้ว หรือเจดีย์เลยที่กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงสะดือเนาะ แต่เราไม่ไปสติ๊ก เราแค่รู้สึกร่าง คือร่างกายเราตรงไหนของโลกใบนี้เราคือศูนย์กลางกายของ ของธาตุธรรมของจักรวาลอยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำได้นะคะ แรกๆอะนะ แต่อย่าไปฝืน อย่าไปคิดนะ แค่เห็นเหมือนดวงแก้วอยู่ที่กลางกาย ก็โอเค ครูดาพูดถึง เห็นไหมคะ เรารู้สึก เราเห็น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือความรู้สึกว่ามันมีอยู่ แล้วเราก็จะเริ่มเห็น ขั้นตอนสุดท้ายนะก็คือการเป็น แต่คุณจะไปถึงจุดนั้นได้ คุณต้องปล่อยเข้าไปลึกอีก นั่นคือเป็น เป็นองค์พระ เป็นดินน้ำลมไฟ เป็นธาตุธรรม เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึก เราจะเห็น และเราจะเป็น ซึ่งในตรงนี้ความว่างเปล่าที่เราเห็นนะคะ หรือแสงที่เราเห็นนะ หรือทุกๆอย่างความรู้สึก ขอให้ทุกท่านแค่รู้สึกนั่นคือมีสติ แต่สิ่งใดที่เห็นก็ตามนะน้องสุธาธร เราแค่เห็น เห็นก็สักแต่ได้เห็น ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องยึด นิ่ง เบา เข้าไปอีก แล้วคุณจะไปสัมผัสคำว่าเป็นในวันข้างหน้า นะคะ